ลง YouTube
ที่
มาเจอคนรู้จักค่ะอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
และกำลังประกอบคนอยู่แล้ว
ทีมวัฒนธรรมนะคะกระทรวงวัฒนธรรม อันนี้ก็วัดศรีรัตนมหาธาตุนะคะมีการทำบุญเมืองนะคะทำบุญเมือง
ของ ว่าโอ้เรียนที่ศึกษา แล้วท่านบรรยาย
ปีที่25ค่ะ ปีที่25 นะคะ
หัวข้อธรรมแบบง่ายๆแต่เข้าใจได้ดี
ก็
คือเป็นพระที่พูดอะไรได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นในเย็นวันนี้
วัดศรีรัตนมหาธาตุนะคะพี่พิมพ์ก็เรียกมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
ทำบุญกลางเมืองมีการฟังธรรม
อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟนะคะ ทุกท่าน
พูดถึงตรงนี้
อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟค่ะ
มีตู้บริจาคแต่ก็ไม่ให้ผมโฆษณา
นี่ค่ะ
ไม่ให้ผมโฆษณาว่าตรงนี้มีตู้หยอดทำบุญ
นะคะ ทุกท่านที่มาลพบุรีลงสถานีรถไฟ ทุกท่าน
แค่บอกเฉยๆนะท่านผู้ใดประสงค์จะทำบุญไม่ทำบุญตอนช่วงนี้ไม่เป็นไร
จะเข้ามา เที่ยวชมได้นะคะมาไหว้พระ
เพราะยังมีตอนค่ำ ตอนค่ำที่ว่านี้มีพระสงฆ์ 18 รูปเจริญพุทธมนต์
นะคะแต่ตอนนี้เขาทำพิธีอยู่พี่พิมพ์ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ
และที่สำคัญก็คือฟังธรรม
นี่ค่ะ
จะมีพุ่มกันเทศ
จะมีเสียงนะคะจะมีเสียง
ไปร่วมตรงนั้นก็ได้นะครับ
พี่พิมพ์ก็
และอีกอันหนึ่งก็คือ
นี่ค่ะ เข้ามาเที่ยวนะมันจะเป็นวัดที่สงบ
ส่งท้ายปีเนาะ ตอนนี้วันพฤหัสที่
เรียบร้อยมากนะคะ
26 แล้วอีก3วันก็จะส่งท้ายปีกันแล้ว
วัดศรีรัตนมหาธาตุจะอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟลพบุรีนะคะ
ทีนี้หลวงพ่อ
นี่ก็
ทีนี้หลวงพ่อ
นัดกับน้องกาแฟค่ะ ยังไม่เจอกันเลยค่ะ
แต่ว่า
สวยงามนะคะ ทุกท่าน
ท่านให้นั่งตรงไหนท่านก็นั่ง
เดี๋ยวพี่พิมพ์จะขึ้นวัด
ตรงนั้นจะเตี้ยท่านก็นั่ง
<chuckles>
ตรงนั้นจะสูงท่านก็นั่ง
นี่ค่ะ
ไม่ถือไม่
พี่พิมพ์
อะไรทั้งสิ้น
ปีนขึ้นมา
ท่านอยู่แบบ
พี่พิมพ์จะปีนขึ้นมา
เพราะฉะนั้นกรรมการครับท่านจะ
พี่พิมพ์ปีนขึ้นมาแล้วค่ะ
ได้ต่อไป
บนกำแพงนะคะ
ท่าน
ขึ้นมายืนบนกำแพงค่ะ
โยมร้องบอกว่า
นะคะ <chuckles>
แต่ว่าเงาที่บังพระมองไม่เห็นหลวงพ่อเลย
เออฟ้าแล้ว นี่ค่ะ
ท่านก็ดู
ยังไม่เจอน้องกาแฟนะคะ
หลวงพ่ออยู่ในแสงสว่าง
ก็ทำบุญเมืองอยู่นะ นี่ก็น้องๆทหารก็คงมาในทีมงานขึ้นมาช่วยงานนะคะ
โยม แล้วพวกเราก็เชื่อ และศรัทธา
วัดเก่าแก่นะคะ วัดศรีรัตนมหาธาตุ
ใน
นู่นด้านหน้านะ ด้านหน้าค่ะ จะเห็นด้านหน้านู่นนะคะ ด้านหน้าจะเป็นตรงข้ามกับ ด้านนู้นจะเป็นสถานีรถไฟนะคะท่าน
เพราะฉะนั้น
ทุกท่าน
คือ
นี่ค่ะ
ท่านอยู่แบบพระนะ นิ่งได้
ยังไม่ได้เข้าไปกราบพระ
พูดถึงตรงนี้พูดถึงโรงพยาบาล
นวลพบุรีนะคะ พี่พิมพ์ยังไม่ได้เข้าไปกราบ
บารมีของพ่อ ได้ซ่อมสร้าง
นี่ค่ะ พี่พิมพ์ก็ก้าวขึ้นมา
โรงพยาบาลในส่วนที่เป็น
นะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วค่ะ
สถานพยาบาลสำหรับพระภิกษุสงฆ์
จะลงแล้วค่อยๆลง
ความจริงหลวงพ่อพุทธวิญญาท่านไปสร้างไว้ก่อนแล้วแต่ว่าชำรุดทรุดโทรมด้วยกาลเวลาแล้วโรงพยาบาลก็เห็นว่าบารมีของ
พี่พิมพ์ก็เดินลงมาแล้วค่ะ
ร่วมด้วยกับคณะสงฆ์ทุกอำเภอเลย11อำเภอ
เดินลงมาแล้วค่ะ ยังไม่เจอน้องกาแฟ
ร่วมด้วยช่วยกันและไปปรับปรุงเป็นหอพยาบาลสำหรับดูแล
จะมาสายค่ะ พี่พิมพ์ตื่นสายวันนี้นะคะ
ท่าน จะพรเจดีย์อันนี้คือหลวงพ่ ศาลา ท่านมีญาติโยมนะครับเป็นส่วนที่อยู่ในประเทศไทย มาจากมาเลเซียมาจากสิงคโปร์ญาติโยมต่างประเทศเยอะครับแต่ท่านไม่พูด
จะมีโฆษกอธิบายอยู่นะคะ นี่ค่ะ
ท่านไม่พูดอะไร แต่ว่าถ้าผมรู้โลกรู้ พูดบอกนะครับพวกเรา
ก็มีน้องๆส่งยิ้มให้
ทีนี้
เดินไปนะคะ
ท่าน
มาคงมาไล่
มี แต่ว่าท่านมา
เดินทาง กว้างขวางมากค่ะในบริเวณนี้นะคะ กว้างขวางมากพี่พิมก็ไม่เคยเดินเข้ามาได้ไกลขนาดนี้เลยนะคะ ไม่เคยเดินเข้ามาได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้องกาแฟบอกว่าอยู่ด้านหลัง พี่พิมก็ ยังไม่เจอน้องกาแฟ
ซึ่ง ในปัจจุบันก็มีสาขาที่
สวยงามค่ะทุกท่าน
67
แดดจ้าเลยนะคะ แดดจ้าเลยค่ะ
สำนัก
อันนี้จะเป็น
สถานศึกษา
กำแพงนะกำแพง
อยู่ที่วัดป่าเดชเวิ
จะยาวไปนะกำแพงวัดนะคะ
ตกลงก็เป็นศิษย์อยู่นี่นะ
แล้วนู่นเขตจะอยู่ด้านนู้นนะต้นไม้นะคะมองเห็นนะคะ
ศึกษาในรุ่นที่
เราจะมองเห็นต้นไม้
40 รุ่นปัจจุบัน
ก็เท่าที่บูรณะไว้ได้บ้างนะคะเนี่ย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่
บูรณะไว้บ้างที่ว่า
เรียกว่า เขาจะแต่งชุดบรรเจิด
ก็จะ
แต่งเรา
นะคะ
ชุดสงบเสงี่ยมดีกว่านะชุดขาว
มี หักหักพังบ้าง
ชุดขาวแล้วก็ถือพุ่มบัวพุ่มดอกบัวมา รวมเป็นแถวและที่สำคัญในขบวนของเขานี่จะมีเสียง สรรเสริญพระพุทธคุณพุทธคุณมาตลอดเส้นทาง
ยังไม่เจอน้องกาแฟนะคะ บอกให้ไปด้านหน้าพี่พิมพ์ก็บอกจะมาด้านหลัง
อิติปิโสภความาตลอดเส้นทางเป็นบุญของเมืองจริงๆนะครับเป็นบุญของเมือง
นี่ค่ะ
คืออย่าลืมนะครับว่าหน้าพุทธคุณอย่างที่อาจารย์
กำลังเดินรอบนะ สวยงามมากค่ะ
บอกว่า
ทุกท่านมาเที่ยวนะคะ
คาถานี้
ข้ามสถานีรถไฟมาก็จะเป็นวัดศรีรัตนมหาธาตุนะคะ
ไป ไม่ว่าจะเป็นคำว่าลาภะไม่ว่าจะเป็นคำว่าชัยยะไม่ว่าจะเป็นคำว่า
อันนี้ด้านหลังค่ะ ตรงนี้ด้านหลังนะคะ โอ้พี่พิมพ์ไม่เคยเข้ามาได้ไกลขนาดนี้เลยค่ะ
อิทธิ ทั้งหมดนั้นเป็นคำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในคาถา
เคยมาทำจิตอาสาอยู่บ้างเหมือนกันนะคะใน
พุทธคุณ
จุดนี้
เพราะฉะนั้นการที่พระสงฆ์หรือการที่ญาติโยมได้เจริญสรรเสริญพุทธคุณตลอดเวลาเนี่ย
พี่พิมพ์
มันเป็นมงคลต่อกับบ้านเมืองนะครับ
ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ